ไม่มีใครจุดจุดจุดดีกว่าใช่ไหมครับ
ดีกว่าน้ำแข็งครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากครับแล้วก็เราได้โปรดิวเซอร์ดีด้วยใช่ไหมครับพี่ว่า
ก็คือพี่ว่านั่นเองนะฮะ
ครับผม น้องแข็งพี่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับคือว่าน้องแข็งเนี่ยมีเทคนิคอะไรในการทำให้หัวฟูได้ขนาดนี้
ครับ เทคนิคในการทำให้ผมพูด
คือว่าเดี๋ยวนี้พี่ตื่นเช้ามามันชักเริ่มแป๊กๆอะไรเงี้ยมันทำไงครับน้อง
ต้องถามคุณพ่อผมเหมือนกันเลยครับหัวหยิกเหมือนกันครับ
โอ้คุณพ่อมาด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับผมอุ้ยอยู่ด้านนี้นะ
หลง
ครับ
ฮะ
ครับเมื่อกี้เราคู่กัดกับน้องกรีนไปนะครับผมแบบโอ้โห
สนุกมาก
กัดกันมันเลยนะครับ
มากแอบไปซ้อมเต้นกันมาเนี่ย
โอ้ใช่ครับผมโหฟูกันทั้งคู่เลย ไหนมีส่วนไหนที่แบบว่ากัดกันเป็นรอยทิ้งไว้บ้างไหม
ไม่มีครับพี่อะไรเดี๋ยวกันนะ ต่อไป ไม่มีใครดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่พูดถึงเพลงต่อไปหน่อยดีกว่าได้ไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำไมครับ
คือว่าพี่อะอยากคุยกับน้องน้ำแข็งนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
คือว่าพี่นะก็ทำการบ้านกับเกี่ยวกับน้องๆมาทั้งหมดนะครับขอพี่คุยนิดนึงแล้วกันนะ
ได้ครับได้
ครับผมก็คือว่าอย่างน้องน้ำแข็งเนี่ย มันไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุยกันไส้จะแตกแล้ว
ครับผมคือว่าพี่เนี่ยเริ่มเล่นทวิตเตอร์มาได้สักพักนึงแล้วครับผมก็คือประมาณ
ครับ
2-3 เดือนเนี่ยแหละครับแล้วก็สังเกตพี่ก็ติดตามน้องแข็งมาบ้างใช่ไหมครับผมคือว่าน้องน้ำแข็งเขาเนี่ยจะแบบมีการแบบทักทายแบบ
ขอบคุณครับ
morning จ้ะใช่ป่ะใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ฝันดีจ้ะ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับคือว่าพี่ก็อยากก็งงแบบว่าน้องน้ำแข็งเนี่ยแบบมีโปรแกรมในทวิตเตอร์แล้วแบบว่าตั้งอัตโนมัติอันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่อะไรคือว่าพี่เป็นทอมบ้างอยากรู้ใช่ไหมมันจะได้มีอัตโนมัติอย่างงี้
ไม่ใช่พี่คือ
ฝันดีนะครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นครับคือผมอาจจะทวิตสั้นก็จริงแต่คือมันออกมาจากใจผม
อ๋อ
ถือว่าอยู่ครับอยู่
ครับผม
รอดไปได้ครับ
ครับผมยังไงก็ พูดถึงน้องแข็งไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าหนุ่มคนต่อไปเนี่ย
ครับ สุดยอดหนุ่มคนนี้เสื้อส้ม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ครับ
ครับ น้ำแข็งครับโอ้ไม่เข้าต้องบอสครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับกับน้ำครับ
น้องบอส โอเค